ออกไปให้พ้น
โอ๊ยเอา
เออ ไล่ไป
ไล่ทำไม ไล่ใครอ่ะ
เออ นี่ผัวแม่หนูนะ
โอ้โหในในเรื่องในเรื่องเขายังโสด ขอได้ไหมขอได้ไหม
โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ห่วงซะด้วย
เพราะพี่
จ๋า
ไม่อยากจะสนใจน้องร้อนรนแบบนี้
ขยันซะด้วย
น้องเกิดมาเป็นผู้หญิง เที่ยวมาวิ่งหาชาย
ทำไมอ่ะ
เป็นหญิงต้องมีอย่างอาย
โอ๊ย พี่
มาทำนิสัยบาดสี
ฉันรักพี่นะ
ถึงสวยแค่ไหน ก็ไม่ใฝ่ฝัน ไม่อยากจะฟันของฟรี
ทำไม
เออ กลับไปเลย
ได้ ไม่ยอมเหรอฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชาวะไปโยกเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดวงเพชรช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่ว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 ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยจัดการจัดการเลยเฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชบา
ฉันรักพี่นะจริงๆพี่ยอมฉันเถอะนะนะฉันขอร้องพี่ยอมฉันเถอะ
จะจะบาไม่ได้โอ้โห จะบา จะบาโอ้โหจะบาเอ้
เอ้า
ไป
ยจะบาไอ้ดวงเพชรจัดการ
โอ้แน่
เฮ้ย
พี่อย่าทำฉันแบบนี้เลยฉันต้องยอม
มึงให้มันเร็วๆหน่อยดิ
พี่ไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอ
ชบาอย่าชบาเฮ้ยเฮ้ยชบาเฮ้ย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 อย่าอย่าเฮ้ยจะเดี๋ยวไอ้จุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ปิดหน้าแล้ว
หุย
เดี๋ยว เฮ้ยทำอะไรกันอะ
โอ้โห ไอ้เบลถุงเท้าเลอะหมดเลย
เบล
เดี๋ยวแม่ก็ว่าอีก
ห่วงหน้ากูบ้างไหมเนี่ยไอ้ไอ้หนู
เบล บีเอ็มบอกตีติดหน้าแล้ว
เมื่อกี้อะไรปิดจมูกอาลูก
จะตีน
ต้นตี
โอ้โหชบานี่
ทำไม
ไม่หยุดใช่ไหมได้
ทำไมเหรอ
ไม่หยุดเหรอ
ตีเลย
ฉันไม่หยุด พี่ต้องยอมเป็นผัวฉัน
ไม่หยุดก็ตีไง
พี่ทำอะไรฉันนะพี่ช่วยด้วยผัวจะตี
ชบา โอ้โหชบา
ช่วยด้วยเฮ้ยใจ
โอ้โห
ไอ้หนู
โอ้โห
มันแทงตูดเข้ามา
เอาสิ ไปตามไป
ไปตามไป